ทรงผมสำหรับสาวหน้าหวาน ใครอยากหน้าหวาน ลองมาทำทรงนี้กันนะคะ เป็นวิธีที่ทำง่ายๆมากๆเลย จะไปทำงานไปเที่ยว ใส่กับชุดเดรสไปเดินเล่นอะไรก็คือได้หมดเลยนะคะแต่งมาประมาณกลางๆคิ้วแบบนี้นะทุกคน อย่างฝนนะชอบหันหน้าฝั่งขวาในการถ่ายรูปใช่ไหมคะ ฝนก็จะเบี่ยงผมไปฝั่งซ้ายเพื่อที่จะเปิดหน้าฝั่งขวาเยอะๆนะจะย้อยข้างหน้าแบบนี้ไว้นะคะ จากนั้นนะคะจะมัดครึ่งหัวก่อนนะ ยังไม่รวบไปทั้งหมดนะ ตัวช่วยที่ขาดไม่ได้เลยนะคะมาสคาร่าผมของมะลิทุกคนก็คือน้องจะทำให้หน้าของเราดูเป๊ะแบบขึ้นมากๆฝนบอกเลยนะ อันนี้กล้าพูดจริงๆ คือถ้าผมเป๊ะหน้าเป๊ะคือผมเปลี่ยนอะทรงผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนจริงๆทรงผมมีผลกับใบหน้ามากๆ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองไม่สวยให้ลองทำผมดูก่อน อันนี้เรื่องจริง เห็นไหมพอเก็บผมปุ๊บนะคะ ผมเรียบมาก ผมจะมีความเป๊ะมาก ดูข้างที่เก็บแล้วนะคะ เห็นไหมเรียบเรียงสวยเลยกับข้างที่ยังไม่เก็บเนี่ย ปาดไปทั้งหัวได้เลยนะคะ จะเป็นการมัดสูงหน่อยนะ จะไม่ได้มัดต่ำนะคะ จากนั้นช่อผมที่เหลือนะ ให้ทุกคนนะคะ แบ่งครึ่งน้องอย่างนี้นะ แบ่งครึ่งออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวผมข้างหน้าเอามาเก็บไว้อย่างนี้ก่อน แล้วเราก็จะแบ่งผมข้างหลังออกเป็น2ช่อนะคะ ซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ เราก็จะปล่อยผมข้างหน้าอย่างนี้นะ แล้วก็พอปล่อยผมข้างหน้าแล้วนะคะ เห็นไหมช่อมันจะเป็นอย่างนี้นะ เอามันไปข้างหลังนะคะ แล้วก็เอาผมซ้ายขวาขึ้นมามัดข้างบนของช่อแรก อันนี้คือช่อแรกนะนี่ช่อแรกนะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะ นี่ แล้วก็มัดได้เลยค่ะ วิธีนี้นะ ใครที่เป็นสาวผมบางนะคะ จะทำให้ผมดูหนาขึ้นด้วยนะ แล้วจุกที่ตั้งๆ ก็จะทำให้แบบหน้าดูเด็กลงด้วยนะคะ มันจะทำให้ดูมีอะไร ผมมันจะได้ออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน มันจะมี2ช่ออย่างนี้นะ แล้วก็ให้เอา2ช่อนะคะ มามัดรวมกันได้เลย ก็เอามามัดรวมกันได้เลยนะคะ วิธีนี้นะจะทำให้ผมดูตั้ง โดยที่เราไม่ต้องไปหักผมแบบบิดผมอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปใช้กิ๊บเพิ่มเติมด้วยนะ ผมก็จะออกมาเป็นฟูๆพองๆหางม้าอย่างนี้เลย ผมจะดูมีความฟูความพองแบบเป็นหางม้าอย่างนี้เลยค่ะ น่ารักมาก แล้วก็ผมข้างหน้านะคะ ขั้นตอนนี้คือสำคัญมากเลยนะ คือมันจะทำให้หน้าเปลี่ยนแบบ complete look ของจริงเลยนะคะ มาสคาร่าผมมะลินะคะ ทุกคนคือปาดไปข้างหน้าอย่างนี้นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นผื่นแพ้ระคายเคืองอะไรใดๆนะคะ สามารถทาลงมาที่ผิวหนังของเราได้เลย ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของกาวและซิลิโคนด้วยนะ คือใช้งานง่ายมาก แล้วก็น้องไม่ก่อให้เกิดแบบผื่นแพ้ระคายเคืองอะไรพวกนี้เลยนะคะนี่ ปาดไปได้เลยนะคะ ปาดอยากให้มันโค้งให้มัน curve ขนาดไหนก็คือปาดไปได้เลย สิ่งที่จะทำให้หน้าหวานนะทุกคน การที่ทำผมให้มันเป็น curve มาเบาๆที่กลางหน้าผากอย่างนี้นะ เนี่ยมันจะทำให้หน้าเราดูเปลี่ยนเลยใครอยากได้ลุคหวานๆนะคะ เนี่ยให้มันมาเป็น curve อย่างนี้นะ อ่ะแล้วที่เหลือเราก็จะค่อยๆปาดไปปาดขึ้นไปข้างบน ชุบ พยายามนะคะ ให้ผมอ่ะมันกลืนไปกับผมที่มัดข้างบนนะ ค่อยๆปาดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆจัดแต่งทรงนะ ทุกคนดูนะคะฝนจะให้วิธีการแบบผมแผ่ออกไปอย่างนี้นะ โดยที่เราจะไม่เอามาเป็นกระจุกอยู่ตรงนี้นะคะ ให้มันแผ่ไปทั่วหัวอย่างนี้เลยนี่ ชึบ ทรงนี้ทำไปถ่ายบัตรประชาชนอะไรใดๆก็สวยมากเลยนะคะ ไปทำแบบว่างานราชการอะไรเงี้ยนี่มันจะออกมาอย่างนี้ ตึงเปี้ยน่ารักมาก ใช้กิ๊บดำติดเข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องจะมีพุ่มผมตรงนี้ในการบังกิ๊บให้เราอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเห็นนะ ถ้าเห็นมันก็จะเห็นแค่แบบเล็กน้อยอะทุกคนแบบแพบๆออกมา แต่ว่าไม่ได้จะดูแบบเลอะเทอะอะไรเยอะแยะนะคะ ตรงไหนไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการเก็บเข้าไปอีกรอบหนึ่งได้เลย นี่ จะปล่อยจอนตรงนี้ด้วยนิดนึงก็ได้ ชึบ น่ารักมาก มันจะได้ออกมาประมาณนี้ จะไปหาโบเล็กโบใหญ่นะคะ มาเพิ่มความน่ารักให้น้องอีกก็ได้ แล้วแต่เราชอบได้เลยว่าอยากได้บางคนชอบแบบโบใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเอาแบบความน่ารักเบาๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนปอยข้างๆนะใครที่ผมหน้าม้าสั้นมากนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้กิ๊บน่ารักน่ารักมาติดนะนี่ฝนได้กิ๊บใหม่มาจากเกาหลีคืออยากเอามารีวิวมากเดี๋ยวฝนมาทำแบบ unbox ให้ดูนะคะ มันมีแต่อันน่ารักน่ารักขอดูก่อนนะว่ามีอะไรที่เหมาะกับชุดสีฟ้าโบสีฟ้าหรือเปล่า เนื่องจากวันนี้ฝนใส่ accessory ที่มันเป็น silver อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องเลือก accessory อะไรที่มันเป็น silver อาจจะไม่ให้มันดูลายมากนะ ไม่งั้นมันจะดูแบบเยอะแยะรุงรังเกินไป ก็จะเอามาติดตรงนี้นะคะ เวลาถ่ายรูปมาเนี่ยคือน่ารักมาก ชึบ นี่มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นทรงผมที่แบบออกงานก็ได้ทรงผมที่ทำออกมาแล้วหวานมาก คือแบบไปได้แบบทุกลุคเลย จะออกงานไปเดินเล่น หรือว่าจะแบบไปถ่ายรูปแบบราชการอะไรได้หมดเลยนะทุกคน เอาจริงทรงนี้ก็คือทำรับปริญญาก็คือรอดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องจะเป็นทรงผมที่ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากจริงๆ ลองเอาไปทำตามกันดูนะ